แผนการเทรดและวินัยคือหัวใจสำคัญของการอยู่รอดในตลาด TFEX อยากเป็น The TFEX Winner ที่คุมเกมและอยู่รอดบนสนามลงทุนจริง ลองมาดูเคล็ดลับที่จะช่วยให้การเทรดยั่งยืนกันดีกว่า เริ่มต้นง่ายๆ แค่เปิดบัญชี TFEX กับโบรกเกอร์ที่สนใจ เปิดบัญชีครั้งเดียวก็สามารถเทรดสินค้าในตลาด TFEX ได้หมดเลยนะ ที่ต้องรู้คือเทรด TFEX ไม่ได้ใช้เงินลงทุนเต็มจำนวนเหมือนหุ้น แค่วางเงินหลักประกัน หรือจ่ายค่าพรีเมียมก็เปิดสถานะได้แล้ว นี่แหละที่เรียกว่า leverage หรืออัตราทด พูดง่ายๆ คือใช้เงินลงทุนแค่นิดเดียว แต่สามารถซื้อขายสัญญาที่มีมูลค่าสูงได้ ถ้ากำไรเยอะก็ได้เยอะ แต่ถ้าผิดทางก็ขาดทุนหนักได้เหมือนกันนะ TFEX จะคำนวณกำไรขาดทุนทุกวัน เรียกว่า Mark to Market ถ้าเงินในบัญชีลดลงต่ำกว่าเงินหลักประกันขั้นต้น อาจเจอ Margin Call เพื่อให้เราเติมเงินหลักประกันเพิ่ม หรือแย่กว่านั้น ระบบอาจปิดสถานะของเราโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันไม่ให้ขาดทุนไปมากกว่านี้ เพราะงั้นถ้าไม่อยากติดลบหนักแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งสำคัญก่อนเริ่มเทรด คือรู้จักตัวเองให้ดีก่อนว่าเป็นนักลงทุนสายไหนถนัดเทรดสั้นหรือยาว อยากเก็งกำไร หรือป้องกันความเสี่ยงให้พอร์ต พอเข้าใจตัวเองแล้วจะเลือกกลยุทธ์และหาจังหวะได้แม่นขึ้น เริ่มจากการเตรียมเครื่องมือให้พร้อม เช่น โปรแกรม Settrade Streaming เอาไว้ส่งคำสั่งซื้อขาย ดูกราฟ ติดตามราคาตลาดแบบเรียลไทม์ จากนั้นก็ทำ trading plan หรือคู่มือแผนการเทรดของตัวเองที่ระบุชัดๆว่าจะเข้าเมื่อไหร่ ออกเมื่อไหร่ เทรดแบบไหน ใช้เงินลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ตรงไหน และจุดทำกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะแผนที่ดีนี่แหละคือเกราะคุ้มกันพอร์ต ไม่ให้หลุดเป้าไปง่ายๆ อย่าลืมว่าการเทรดทุกครั้งควรมีเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์นะ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการบริหารเงินหน้าตักในการลงทุนหรือ Money Management เพราะต่อให้เทรดแม่นแค่ไหน ถ้าบริหารพอร์ตพลาดก็พังได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเปิดสถานะ มาดู สี่ ขั้นตอนบริหารเงินกันก่อน ข้อแรกคำนวณความเสี่ยงที่รับได้ แนะนำว่าอย่าให้ขาดทุนเกิน สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อการเทรดแต่ละครั้งนะ เพราะถ้าขาดทุนก็ยังมีโอกาสแก้เกมได้ทัน ข้อ สอง วางจุดเข้าออกและตั้ง stop loss ให้เป็น จะได้ไม่ปล่อยให้พอร์ตไหลลงโดยไม่มีแผน ข้อ สาม คำนวณ reward to risk ratio ดูว่าเทรดครั้งนี้เสี่ยงเท่าไหร่ แล้วกำไรที่ได้คุ้มไหม ถ้า อาร์ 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 อย่างน้อย สอง เท่า ถือว่ามีลุ้นคุ้มที่จะเสี่ยง และสุดท้ายคือคำนวณจำนวนสัญญาที่เหมาะสม อย่าเทหมดหน้าตัก ลองคิดกลับจากวงเงินที่รับความเสี่ยงได้ และแบ่งออกมาเป็นจำนวนสัญญาที่เหมาะสม แต่อย่าลืมคำนวณเงินหลักประกันขั้นต้นทั้งหมดด้วยนะ จะได้ดูว่าเงินที่เราวางไว้ในบัญชี จะพอเปิดได้กี่สัญญา ทั้ง สี่ ข้อนี้คือพื้นฐานของ Money Management ที่จะทำให้พอร์ตอยู่รอดในตลาดระยะยาว จำไว้เลยว่าอย่ามั่นใจเกินไปจน overtrade เทรดพอประมาณก็เติบโตได้แบบไม่ต้องลุ้นหนัก แต่การเทรดไม่ได้มีแค่แผนกับเงินนะ เพราะจังหวะก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งมาจากการวิเคราะห์ปัจจัยเทคนิค หรือการอ่านกราฟราคาสินค้าอ้างอิงนั่นแหละ กราฟไม่เคยโกหก แค่ต้องอ่านให้เป็นนะ เริ่มจากฝึกวิเคราะห์แนวรับแนวต้าน เพื่อกำหนดจุดเข้าออกตลาดให้แม่นยำมากขึ้น จากนั้นก็ฝึกวิเคราะห์กราฟรูปแบบการเคลื่อนไหวของราคาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ร่วมกับ indicator ต่างๆ เพื่อคาดการณ์ทิศทางราคาให้แม่นยำมากขึ้น แต่ก็ระวังอย่าดูแค่กราฟระยะสั้น ต้องอ่านภาพใหญ่ให้เป็นด้วย เช่น ข่าวเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ อัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยน หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อแนวโน้มดัชนีราคาสินค้าอ้างอิง จะได้ไม่หลงเข้าซื้อผิดทาง สุดท้ายคือเรื่องจิตใจ อย่าลืมฝึกใจให้แกร่ง เพราะต่อให้มีเทคนิคดีแค่ไหน ถ้าใจไม่นิ่งก็พังได้ง่าย ๆ ต้องคุมใจให้มั่นคง ลงทุนตามแผนไม่ใช่ตามอารมณ์ เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยคุมใจคือ เขียนบันทึกทุกครั้งที่เข้าเทรด แล้วทบทวนว่าเข้าไป เพราะแผนหรือเพราะอารมณ์ ได้ทบทวนจุดที่สำเร็จหรือจุดที่พลาด เพื่อพัฒนาแผนการเทรดของเราให้เป๊ะขึ้น แค่นี้ก็จะช่วยให้ใจนิ่งขึ้นในการเทรดรอบต่อไปจำไว้เสมอว่าคนที่อยู่รอดใน TFEX ไม่ใช่คนที่ได้กำไรทุกครั้งที่เทรด แต่คือคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อยู่ในเกมได้นาน และค่อยๆ เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง คุณก็เป็นคนนั้นได้ ถ้ารู้จักวางแผน คุมใจ และมีวินัย ยี่สิบเอ็ด Day Challenge TFEX เพิ่มพลังพอร์ตด้วย Futures and Options